สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน มาพบกับรัตน์จ๋าพาแซ่บอีกแล้วจ้า ขณะนี้เป็นเวลา 13:55 นาทีแล้วจ้ะ มันก็บ่แม่นข้าวเที่ยงแล้วนะ มันบ่ายแล้ว <laughs> ก่อนเที่ยงๆ ก็บ่ได้รู้สึกหิวแล้วค่ะ เพิ่งมารู้สึกหิวอะค่ะ กับบรรยากาศข้างบ้านพักเด้อจ้า อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นด้านข้าง จะบ่แม่นข้างหน้าเด้อจ้า นี่ด้านข้าง เลาะๆ แถวๆ หลังคอกไก่เนี่ยล่ะจ้ะ บรรยากาศดีๆ พี่น้องพุ้นนะ จ้างเพิ่นนั่นตัดหญ้าแล้วจ้ะ เรียบร้อยแปน มื้อนี้รัตน์จ๋าสิพามากินจ้า ต้มมาม่านะคะทุกคน ต้มมาม่าใส่ลูกชิ้น มันคือไก่แท้ เห็นบ่ สองห่อเด้อจ้า มาม่าสองห่อ ดูเหมือนเยอะมาก ใส่ลูกชิ้น ใส่แครอท ใส่ เขาเรียกอะไรอะ หัวไชเท้าค่ะทุกคน แล้วก็ผักกาดขาวจ้า ทิชชู่ข่อยไปใส่ อุ้ย อนาถา <laughs> เอ้ย ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ กดติดตามรัตน์จ๋าพาแซ่บในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้รัตน์ในเด้อ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้า เป็นกำลังใจให้กันและกันจ้ะพี่น้อง ลองซิมมันกันเนาะ แต่ว่ากะปรุงเครื่องมาแล้วล่ะจ้ะ ลูกชิ้นหมู หอม เด้งๆ เลยค่ะ ลูกชิ้นเด้ง หวานเปรี้ยว อุ่นท้องวาบ แซ่บคักพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน อร่อยมาก มาจ้า แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง คิดว่าเป็นข้าวเที่ยงแล้วกันเนาะ ฮ้อนๆ เลยจ้า ผักหลายๆ เหลือส่ำนี้เนาะพี่น้อง มันยุบลง โอ้ แครอทจ้ะ หัวไชเท้า หอม บรรยากาศดีมาก ทางซ้ายอาคาร ข้างหลังป่า ด้านข้างภูเขา บรรยากาศได้มากเลย สุดด้านหน้าก็เป็นโรงเรียนค่ะ ด้านหน้าที่รัฐนั่งนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียน เป็นอาคารโรงเรียน บ่ต้องใส่รถยากจ้ะ เอ้ย บ่ต้องใส่เก้าอี้ บ่ต้องใส่โต๊ะ ขนไปขนมา ใส่ท้ายรถนี่เลยจ้ะ เหมาะคัก อ้าย แซ่บ ฟินมาก บรรยากาศเย็นๆ แบบนี้ก็ต้องซดฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง ขนาดว่ารอบบ่ายแล้วเด้อจ้ะเนี่ย ยังเย็น ยังลมจ่อยๆ อยู่ ห่วย มันคือจั่งใดล่ะ ส้อม อันตะเกียบนี่ก็ได้ ลม ลมแฮง เก็บมันปิวข่อยอ่ะ แฮงผู้น้อยอยู่ <laughs> ผู้น้อยไปเบิด <laughs> เก็บมันปิวลม แพนด้าอยากกินทิชชู่ โอ้ย หมากระได ทิชชู่พัดลงไปเมื่อกี้ หมาไม่ยำแล้ว ตะเกียบมันเป็นจั่งใด มันคือคีบบ่อยากถืกแท้ มาเด้อ กินลูกชิ้นนำกันจ้า แมงวันมาแล้ว จักว่าอยากกินหยัง คิดหยังบ่ออก เอามาม่านี่ละเนาะ ข้าวเที่ยงเฮาอะเนาะ <laughs> คิดอะไรไม่ออกก็มาม่าซะเลย สองห่อจุกเลย ใบมะกรูด เอาใส่ ให้มันหอมนิดนึง เริ่มสะอึกแล้วจ้ะพี่น้อง กินเมื่อไหร่ก็อร่อย เผ็ดเอาเรื่องอยู่นะทุกคน กินบ่ปากบ่ติงเลย <laughs> ข่อย อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้า มีน้องหมามานั่งเฝ้าด้วย <laughs> แพนด้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามรัตน์จ๋า พาแซ่บ พาแซ่บ <laughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง ลิ้นพันกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามรัตน์จ๋า พาแซ่บ channel นะคะทุกคน ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เป็นกำลังใจให้รัตน์ด้วยค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เลยจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า